ไฟไหม้บ้านที่จังหวัดระยองเสียชีวิต 7 ศพ และทั้งหมดเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกัน เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ถนนทางไผ่2 ตำบลท่าประดู่ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง โดยหน่วยงานที่เข้าให้การช่วยเหลือเทศบาลนครระยองได้นำรถดับเพลิง เข้าทำการระงับเหตุไฟไหม้จนสามารถควบคุมเพลิงได้เวลาประมาณตี 3จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ พบว่ามีบ้านเรือนเสียหายจำนวน 3 หลัง และพบว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 7 ศพ โดยทั้งหมดนะคะเป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกัน เจ้าหน้าที่ได้ลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตทั้งหมด 7 ศพออกมาจากตัวบ้านแล้ว โดยอาสาสมัครนะคะเล่าว่า พบแม่กอดลูกแน่นอยู่ในสภาพถูกไฟคลอกเสียชีวิตไปพร้อมกัน พร้อมระบุด้วยนะคะว่าในบรรดาผู้เสียชีวิตเป็นผู้ใหญ่ทั้งหมด 4 ศพ และก็เด็กอีก 3 ศพ ขณะที่นายอนุสรณ์แสงกล้านายอำเภอเมืองระยองเปิดเผยว่า เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุเพลิงไหม้น่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร โดยในช่วงเกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดนอนพักอยู่บนชั้น 2 ของบ้าน เมื่อเพลิงไหม้พยายามหนีลงมาชั้นล่างแต่ไม่ทัน พบว่าบางคนเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณประตูชั้น 2 อย่างไรก็ตามนะคะ ได้ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและนิติวิทยาศาสตร์เข้าตรวจสอบพื้นที่ เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอย่างละเอียดต่อไป ทางแอดมินพี่ซอมบี้และทีมงาน เดอะไทเกอร์ ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ